ก็ สวัสดีทุกคนทางบ้านด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผม MiN TV ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม มันชื่อเกมว่า อะไรเนี่ยเกมใหม่ล่าสุดเลยครับแต่ตอนนี้ใช้งานยังไม่ถึงทั่วโลกไหนเลยนะครับวันนี้ก็พี่ก็จะมา เล่นเกมนี้โชว์นัวๆนะครับไปกับรับของกัน เฮ้ยจำได้เดียววะ โอ้ โหเวล3เองไกลอยู่เลย เอาน้องไป โอ้โห อะไรเอาไกล ไกลมาก ผมรับตังค์แบบรัวๆรับตังค์แบบรัวๆ โอ้ยสั่งมารับมาเอา ขออนุญาตนะ มาวันนี้จะมาเล่นเป็นโหมดโดนะครับ ต่อไปกันเลย มันก็จะเป็นโหมดเดือดก็แล้วกันนะครับมันเป็นโหมดแบบ2-2กันนะครับ คลิปนี้อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ได้ผมด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแนวการ์ตูนนะครับแบบ แนวการ์ตูนนะ แล้วน้องๆก็พิจารณา เอาละ ขออนุญาตเล่นเกมครับ มา เข้าสู่เกมมาแล้ว ก็เพิ่งเคยเล่นครับ
First blood has been spilled.
มันเล่นยากมาก
We're on our way.
ของข้า เดียว เอาง่ายเกมนี้ต้องแบบ ยากจริงๆครับ
Two kills. Amazing.
อย่า บ้านนี้ไม่มีใครฟังท่านผู้ชม
A killing spree. A clear favorite has emerged from the crowd.
เอาหมวก รองเท้า ระเบิด ยา
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get there first?
อะไร วะ
You're on fire.
อะไร
Don't let up now. Two kills.
เป็นชื่อคนละ
Amazing. A missile barrage. That should shake things up a bit. A gift from the fans.
ท่านผู้ ชม
Who will be lucky enough to get there first? A killing spree. A clear favorite has emerged from the crowd.
ว่าผมเปิดโป มือวอล์ก แล้วผมไม่เจอคนเลย
Two kills.
เราจะดัก
Amazing.
รอข้ามนะครับ
Unstoppable. The fans love you.
มาเปิดโว เปิด ระเบิดโอเค
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get there first?
ไอ้แต่มันตกลงไหนวะ เฮ้ยขออะไรแบบดีๆเลยวะ เฮ้ยแม็กซึม เวฟไม่หมด
The poison mist approaches. Get to safety.
โล่โอ้ไม่เก็บไปเลยโอ้
Hurry!
พวกนี้ไก่นะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย กับดักกับดัก เฮ้ยเกาะเรียกได้เกาะ
This is a massacre.
สวย
Show no mercy.
เอามาก่อนไปต่อ Let's go
A missile barrage. That should shake things up a bit.
วินวอล์กวิ่งเร็ว
Incredible. Our hero has struck again.
วิ่งมา แล้ว มารอแล้วนะวันเกมซ่องเกม
You're on fire.
<laughs> มาแล้วเชื่อม
Don't let up. A gift from the fans.
บุกมาแล้ว
Who will be lucky enough to get there first?
อุ้ยสี่คนแล้วคนเร็ว ตัวนี้เราก็ ต้อง ธรรมะทำไมนะ
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get there first?
ไอ้ดอกมันตกไหนทุกผู้ชม โอ้โหก็บีบจังเลย อีกแล้วก็ เป็นสี่คนสุดท้าย ผมรู้แล้วว่าจะเป็นที่หนึ่งแล้ว วางกับดักตรงนี้ ปั๊บ เราจะเข้าวงแล้วนะ
A gift from the fans.
มาถึงนี้
Who will be lucky enough to get there first? Poison mist approaches. Get to safety. Hurry! A gift from the fans. Who will be lucky enough to get there first?
ยังไงไอ้ ดอก
A missile barrage. That should shake things up a bit.
ครับคนอยู่ตรงไอ้ดอก มันเลือกกันแล้ว อุ้ยอุ้ย มันเจโอวินวอล์กวินวอล์ก แต่ว่าทุกคน วินวอล์กอะ ก็เก็บ สะสมมา เพราะว่าผมแตกใช่ ปะ
The poison mist approaches.
ทุกคนมันมาแล้ว
Get to safety. Hurry! A gift from the fans. Who will be lucky enough to get there first?
โอ้ยสู้ไม่ได้ โอ้ยถอยถอยถอย ถอยเอาวินวอล์กก่อน โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชม ที่สามโอ้ อะไรวะ เออ ได้สามได้ไงอะโห เหี้ยแล้วเสร็จก็หมดดูโอเลยมันโหดไอเวน เดี๋ยวโอเค สวย แล้วผมจะพาไปดูด้านสินค้านะครับ ก็ เอาง่ายครับสินค้ามันก็ ไหนวะสินค้า กระเป๋า ไหนวะ นี่ มันก็จะมีแค่นี้นะครับก็ วันนี้ก็จะมา เล่นเกมนี้ให้ดูนะครับ มันเป็นเกมที่ผม ก็แค่เลยดู มันเชื้อพามาท้าทายมากเลย เป็นพิซซ่า มันจะไปได้ไงอะ ได้หมดเลยวะ ไม่ชอบกินเลย เฮ้ย ก็ผมก็ยังไง เออทำได้ อ๋อฮะ และส่วนด้านล่างครับมันก็เป็นการซื้อตัวเนี่ย ผมก็ต้องไปนี่ครับ คลิปหน้าผมมีเพชรเมื่อไหร่ผมจะมา รีวิวให้ทุกคนดูนะครับ นี่ โคตรน่าดูเพชรดูเพชร ครับ งั้นก็จะมีเข้านี้นะครับเพชร9 บาทได้3,000โอ้โห ซื้อได้เกือบหมดทุกตัวดู หล่อไอเวน ในเพจลุงอ้วนกันนะครับดู ลุงอ้วนแดก ลูกชิ้น แฮมเบอร์เกอร์คำใหญ่ ขอให้รัก ให้เสื่อม ไม่รอแล้วนะวันละเกมสองเกม มาแล้ว วันนี้ stream แบบยาวๆเลยเล่นเกมนี้ไปเลย โอ้ขึ้นเครื่องบินเร็วมาก ไก่ครับไก่เห็นไหมทุกคน <laughs> ไก่กาลาเล่ครับเดี๋ยวเลย โอ้คนเยอะมากทุกคน โอ้กี่คนแล้วนะ โอ้สิบรีบลงเก็บเลย มาแล้วมาแล้ว
First blood has been spilled.
ยิง
We're on our way.
กระตบกระตบกระตบ มีวอล์ก มีวอล์กเลยวะมีวอล์ก แป๊บ ผมจะตั้งหลักกันยังไงไม่ได้โอ้โหคนโคตรเยอะ
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get there first?
เก็บโอ้โหคน นี่ โอ้โหเยอะโคตรเยอะ เอาระเบิดไปแดก โอ้ ย
A missile barrage. That should shake things up a bit. A gift from the fans.
กระแตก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 
Who will be lucky enough to get there first?
กระแตก กระตบก็ได้วะ ตบกิน ตบ โอ้แตกหนึ่งคิว โอ้ยโหดเกินโหดสัตว์รัสเซีย เอามีคนนี่เอา เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ยิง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  ยิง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  หนีกันหนีกันโอ้เดือด เกินเดือดเกิน
A gift from the fans.
เราจะให้คน นี้ครับ
Who will be lucky enough to get there first?
เราจะไปตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็จะไปฆ่ามัน ยิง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 
The poison mist approaches.
ยิงวะ
Get to safety.
ยิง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 
Hurry! 2 kills. Amazing!
จะหนีไปไหน
A killing spree. A clear favorite has emerged from the crowd.
เฮ้ยชม มันหนี
2 kills. Amazing!
โอ้ ยิง
A missile barrage.
แรงบัว
That should shake things up a bit.
ใช่ดิเอ้ยเราไม่ใช้ปืนนี่เราไม่ใช้ปืนอื่นใดๆนะครับ
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get their purse?
ของเต็มเลย
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get their purse?
โอ้ยาเต็มมาที่ชม วอล์ก มีคนนะ ท่านผู้ชมมีคนอยู่แถวนี้เอาไงวะ10 คน บิงงอ เฮ้ยมันปกกันอยู่
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get their purse?
เก็บหมด เก็บหมด ตบ ตบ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 โอ้โหเก็บ7เก็บ2
2 kills. A gift from the fans. Who will be lucky enough to get their purse? A killing spree. A clear favorite has emerged. You're on fire. Don't let up now. Unstoppable. The fans love you.
This is a massacre.
โอ้โหเก็บของฟรีท่านผู้ชม
Show no mercy.
บอกเลย
The poison mist approaches. Get to safety.
โอ้เก็บเท่าไหร่เนี่ย
Hurry!
เก็บไป หก
A gift from the fans. Who will be lucky enough to get there first?
โอ้ ดูผมไม่หกก็ดูเอา